กาลครั้งหนึ่ง มีวิญญาณดวงหนึ่ง รู้ว่า ตนคือแสงสว่าง มันเป็นวิญญาณใหม่ จึงร้อนรนกระวนกระวายที่จะมีประสบการณ์ ฉันคือแสงสว่าง วิญญาณดวงนั้นพูด ฉันคือแสงสว่าง แต่สิ่งที่มันรู้และพูดมาทั้งหมดก็ไม่อาจทดแทนประสบการณ์ได้ จากโลกที่วิญญาณผุดขึ้นนั้น ไม่มีสิ่งใดเลย นอกจากความสว่าง ทุกดวงวิญญาณล้วนสง่างาม ทุกดวงวิญญาณล้วนมหัศจรรย์ ทุกดวงวิญญาณรวงรองด้วยแสงอันน่าเกรงขามของฉัน ดังนั้น วิญญาณน้อยดวงนี้จึงเปรียบเสมือนเทียนเล่มหนึ่งในดวงอาทิตย์ ณ ใจกลางของแสงสว่างอันโอฬาร ในฐานะที่เป็นส่วนเสี้ยวเล็กๆ มันไม่อาจแลเห็นตัวเอง ไม่อาจมีประสบการณ์ถึงตัวเองได้ ว่าแท้จริง ตนคือใครและเป็นอะไร วิญญาณดวงนี้ร่ำร้องจะรู้จักตนเอง ความปรารถนานั้นแรงกล้า จนฉันพูดขึ้นในวันหนึ่งว่า เจ้าตัวเล็ก เจ้ารู้ไหม ว่าอะไรที่ตอบสนองเสียงร่ำร้องนี้ของเจ้าได้ โอ้ พระเจ้า ข้าต้องทำอะไรบ้าง ข้าพร้อมจะทำทุกอย่าง เจ้าต้องแยกตัวออกไปจากพวกเราที่เหลือ แล้วเจ้าจะต้องเรียกตัวเองว่า ความมืด อะไรคือความมืดหรือ พระองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ คือสิ่งที่เจ้าไม่ได้เป็นนั่นล่ะ วิญญาณดวงน้อยจึงได้แยกตัวออกจากทั้งหมดเพื่อไปยังอีกโลกหนึ่ง ในโลกนั้น วิญญาณมีอำนาจที่จะมีประสบการณ์ทุกอย่างเกี่ยวกับความมืด และมันก็ทำอย่างนั้น ท่ามกลางความมืดนั่นเอง มันได้ร้องออกมาว่า พระบิดา พระบิดาเจ้าข้า เหตุใดจึงทอดทิ้งข้าพระองค์ แม้จะอยู่ในช่วงเวลามืดมิดที่สุด ฉันก็ไม่เคยทิ้งเธอเลย แต่อยู่เคียงข้างเธอเสมอ และพร้อมจะย้ำเตือนให้เธอระลึกได้ว่า แท้จริงแล้ว เธอคือใคร ฉันพร้อมและพร้อมอยู่ตลอดเวลาที่จะเรียกเธอกลับบ้าน ดังนั้นจงเป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดและอย่าสาปแช่งเลย จงอย่าลืม ว่าเธอคือใครในโมงยามที่ถูกห้อมล้อมด้วยสิ่งที่ไม่ใช่เธอ จงสรรเสริญการสร้างนั้น แม้เธอจะพยายามหาทางเปลี่ยนแปลงมันอยู่ก็ตาม และขอให้รู้ว่า สิ่งที่เธอได้ทำในช่วงแห่งบททดสอบอันยิ่งใหญ่ จะเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ได้ด้วยเช่นกัน เพราะทุกประสบการณ์ที่เธอสร้าง คือสิ่งบ่งบอกว่าเธอคือใคร และใครที่เธอปรารถนาจะเป็น เธออาจเลือกเป็นส่วนใดของฉันก็ได้ ตามที่ใจเธอนั้นปรารถนา ฉันบอกดวงวิญญาณน้อย เธอคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด ที่กำลังมีประสบการณ์ถึงตัวเอง ตอนนี้ความศักดิ์สิทธิ์ด้านไหนล่ะที่เธอปรารถนาจะมีประสบการณ์ว่าเป็นตัวเธอ หมายความว่าผมเลือกได้หรือครับ วิญญาณน้อยถาม และฉันก็ตอบว่า ได้สิ เธออาจเลือกมีประสบการณ์ถึงความศักดิ์สิทธิ์ด้านไหนก็ได้ในตัวเธอ ในฐานะที่เป็นเธอ และผ่านทางเธอ ตกลงครับ วิญญาณน้อยบอก ถ้าอย่างนั้น ผมเลือกที่จะเป็นการให้อภัย ผมต้องการที่จะมีประสบการณ์ถึงตัวเองว่า เป็นด้านนั้นของพระเจ้า ที่เรียกว่า การให้อภัยที่แท้จริงครับ นี่ก่อให้เกิดความท้าทายขึ้นมานิดหน่อย อย่างที่เธอพอจะจินตนาการได้ เพราะไม่มีใครให้เธอให้อภัยหรอก ทุกสิ่งที่ฉันสร้างขึ้น คือความสมบูรณ์แบบและความรัก ไม่มีใครให้ผมให้อภัยได้เลยหรือครับ วิญญาณน้อยร้องถามอย่างไม่อยากจะเชื่อ ไม่มีหรอก ฉันย้ำคำ มองไปรอบๆสิ เธอเห็นวิญญาณดวงไหนที่สมบูรณ์แบบน้อยกว่าเธอ หมดจดงดงามน้อยกว่าเธอไหม แล้วเวลานี้ วิญญาณน้อยหันไปรอบๆ แล้วก็ต้องประหลาดใจ ที่เห็นวิญญาณทั้งหมดในสวงสวรรค์ กำลังห้อมล้อมเขาอยู่ พวกเขามาจากทุกสารทิศใกล้ไกลทั่วทั้งอาณาจักร เพราะได้ข่าวสะพัดไปว่า วิญญาณน้อยดวงหนึ่งกำลังมีการพูดคุยที่ไม่ธรรมดากับพระเจ้า ผมไม่เห็นใครจะหมดจดงดงามน้อยกว่าตัวผมเลย วิญญาณน้อยร้องบอก แล้วอย่างนี้ผมจะให้อภัยใครได้อะครับ ทันใดนั่นเอง วิญญาณอีกดวงก็ก้าวเท้าออกมา เธอให้อภัยฉันได้นะ วิญญาณเปี่ยมรักบอก ฉันจะให้อภัยเธอได้ยังไง วิญญาณน้อยถาม ฉันจะเข้าสู่ชีวิตในชาติต่อไปของเธอ และจะทำอะไรบางอย่างให้เธอให้อภัย วิญญาณเปี่ยมรักตอบ แต่อะไรล่ะ เธอผู้เป็นแสงเจิดจ้าไร้มนทิน จะทำอะไรที่ทำให้ฉันอยากให้อภัยเธอ วิญญาณน้อยอยากรู้ โอ้ วิญญาณเปี่ยมรักยิ้ม เดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดอีกทีนะว่าจะทำอะไร แต่ทำไมเธอต้องถึงทำอะไรแบบนั้นด้วยล่ะ วิญญาณน้อยไม่สามารถหาคำตอบได้ว่า ทำไมสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบหมดจดเช่นนั้น ถึงได้ยอมลดระดับการสั่นสะเทือนของตัวเองลงมามาก เสียจนสามารถทำอะไรบางอย่างที่ไม่ดีได้ เหตุผลง่ายนิดเดียว วิญญาณเปี่ยมรักอธิบาย ฉันจะทำอย่างนั้น เพราะฉันรักเธอไง เธอต้องการมีประสบการณ์ถึงตัวเองว่า เป็นการให้อภัยไม่ใช่หรอ แล้วอีกอย่างนะ เธอก็เคยทำให้ฉันเหมือนกัน ฉันเคยหรอ วิญญาณน้อยถาม แน่นอน เธอจำไม่ได้หรอ เราเคยเป็นมาหมดแล้ว ทั้งเธอและฉัน เราเคยเป็นทั้งสูงและต่ำ ทั้งซ้ายและขวา ทั้งที่นี่และที่นั่น ทั้งเวลานี้และเวลาอื่น ทั้งใหญ่และเล็ก ทั้งชายและหญิง ทั้งดีและเลว เราเคยเป็นทุกอย่างมาแล้ว เราต่างตกลงทำแบบนี้กัน เพื่อให้พวกเราแต่ละคนได้มีประสบการณ์ถึงตัวเองว่า เป็นส่วนที่สง่างามที่สุดของพระเจ้า เพราะเราได้เข้าใจว่า หากไม่มีสิ่งที่เธอไม่ได้เป็น สิ่งที่เธอเป็นย่อมไม่มี หากไม่มีเย็น เธอก็ไม่อาจเป็นอุ่น หากไม่มีทุกข์ เธอก็ไม่อาจเป็นสุขได้ หากไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความชั่วร้าย ประสบการณ์ที่เธอเรียกว่าความดีงาม ก็มิอาจดำรงอยู่ หากเธอเลือกจะเป็นสิ่งใด บางสิ่ง หรือบางคนที่ตรงข้ามกับสิ่งนั้น จะต้องปรากฏขึ้น ที่ไหนสักแห่งในจักรวาลของเธอ เพื่อให้การเป็นเธอนั้นเป็นไปได้ วิญญาณเปี่ยมรักอธิบายต่อว่า คนเหล่านั้นคือทูตสวรรค์เฉพาะกิจ และสภาวะการต่างๆเหล่านี้ก็คือของขวัญจากพระเจ้า มีเพียงเรื่องเดียวที่ฉันอยากจะขอเธอ วิญญาณเปี่ยมรักประกาศ อะไรก็ได้ ว่ามาเลย อะไรก็ได้ทั้งนั้น วิญญาณน้อยร้องบอก เวลานี้ วิญญาณน้อยกำลังตื่นเต้นที่จะได้รู้ว่า ตนเองสามารถมีประสบการณ์ถึงทุกด้านอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าได้ เวลานี้ วิญญาณน้อยเข้าใจแผนการแล้ว ในห้วงเวลาที่ฉันทำร้ายและทำลายเธอ วิญญาณเปี่ยมรักบอก ในห้วงขณะที่ฉันทำเลวร้ายกับเธอเกินกว่าที่เธอจะจินตนาการถึง ในห้วงขณะนั้น ขอเธอจงอย่าลืมว่า ตัวตนที่แท้จริงของฉันคือใคร โอ้ ฉันจะไม่ลืมแน่นอน วิญญาณน้อยสัญญา ฉันจะเห็นความหมดจดของเธอในแบบที่ฉันเห็นเธอในตอนนี้ และฉันจะจดจำตัวตนที่แท้จริงของเธอไว้ตลอดไป